โควิด สิบเก้า ไวรัสตัวร้ายจ้องทำลายปอด คุณสามารถห่างเชื้อได้ เพียงใส่หน้ากากอนามัย หมั่นล้างมือให้สะอาด เจลแอลกอฮอล์อย่างห่างกาย แต่หากมีอาการไอแห้ง ไข้ขึ้นสูง หายใจหอบเหนื่อย ต้องรีบไปพบแพทย์ทันที พร้อมใจสู้ ฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ไปด้วยกันนะคะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวเด็ดสุดสัปดาห์ค่ะ ซึ่งรายการข่าวเด็ดสุดสัปดาห์นะคะ เป็นรายการที่เราจะมาอัปเดตข่าวสารในแวดวงบริษัทจดทะเบียน รวมถึงเศรษฐกิจมหภาคทั้งในและก็ต่างประเทศว่าภายในสัปดาห์นี้เกิดอะไรขึ้นบ้างค่ะ
ค่ะซึ่งข่าวไหนที่เป็นประเด็นเด็ดเป็นประเด็นร้อนเราก็จะนำมาสู่คุณผู้ชมประจำทุกๆวันศุกร์ค่ะซึ่งวันนี้คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันสิริวัฒนากลางประพันธ์
และดิฉันปนพรม่วงเอกค่ะ ในวันนี้ค่ะคุณผู้ชมอยู่กับพวกเราสองคนในวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ อันดับแรกค่ะคุณผู้ชมคะเรามาเริ่มต้นอัปเดตกันที่ภาพรวมของตลาดหุ้นไทยภายในสัปดาห์นี้ก่อนดีกว่าค่ะ
ค่ะสำหรับภาพรวมของตลาดหุ้นไทยสัปดาห์นี้ก็ยังคงผันผวนอย่างต่อเนื่องนะคะแม้ว่าขณะนี้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทั่วโลกที่มีสัญญาณดีขึ้นโดยจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่และผู้เสียชีวิตในวันแต่ละวันเนี่ยก็เริ่มชะลอตัวลงแล้วรวมทั้งหลายประเทศก็ยังทยอยออกมาตรการต่างๆอย่างต่อเนื่องทั้งมาตรการทางการเงินมาตรการทางการคลังและมาตรการการควบคุมการแพร่ระบาดซึ่งขณะนี้ก็มีหลายปัจจัยที่ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดในช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนข้างหน้านี้ค่ะคือ หนึ่ง สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า แม้ว่าอาจจะผ่านจุดเลวร้ายที่สุดไปแล้วแต่ก็ยังไม่สามารถประเมินได้ว่าจะจบลงเมื่อใดและสิ่งที่สำคัญถัดไปคือการกลับไปเปิดเศรษฐกิจอย่างไรหรือ exit strategy โดยไม่ให้มีการระบาดรอบสองหรือรอบสามซึ่งเป็นเรื่องที่ท้าทายมากของรัฐบาลทุกประเทศเพราะหากกลับมาก็ต้องใช้มาตรการที่เข้มงวดสกัดการแพร่ระบาดอีกครั้งจะยิ่งสร้างความเสียหายต่อเศรษฐกิจลึกมากขึ้นครั้งช่องการทางทางการนโยบายการเงินและการคลังที่มีขีดจำกัดค่ะสอง การลงมือในภาคปฏิบัติของมาตรการเยียวยาเศรษฐกิจระยะที่สามของไทยที่มีมูลค่ารวม หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านบาทต้องติดตามเพราะว่าความรวดเร็วในการออกพรกสามฉบับเพื่อใช้ดูแลเศรษฐกิจซึ่งรวมถึงการออกพรกกู้เงินเพื่อการเยียวยาและดูแลเศรษฐกิจวงเงินหนึ่งล้านล้านบาทด้วยค่ะความยืดหยุ่นของเงื่อนไขในการให้ความช่วยเหลือรวมทั้งการเร่งเบิกจ่ายเงินก็ได้จะได้มากน้อยเพียงใดนั้นหากมีการใช้จ่ายเงินตามมาตรการเยียวยาคาดว่าจะมีเงินกลับเข้ามาสู่ระบบเศรษฐกิจประมาณ สี่จุดห้า แสนล้านบาทในปีนี้ค่ะซึ่งจะช่วยหนุนให้ผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือ จี ดี พี เติบโตได้ประมาณ หนึ่งจุดสาม ถึง หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แต่ก็ยังห่างไกลค่ะที่จะช่วยดึง จี ดี พี ในปีนี้ให้ขึ้นมาขยายตัวจากปัจจุบันที่คาดว่าจะติดลบ หกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ค่ะ ส่วนศูนย์วิจัยกรุงไทยคอมพาสนะคะ ก็คาดการณ์ว่าเศรษฐกิจไทยในปีนี้จะหดตัวอยู่ที่ สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ว่าดีกว่าที่ ไอ เอ็ม เอฟ ประมาณการไว้ที่จะหดตัว หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โดยศูนย์วิจัยกรุงไทยคอมพาสนะคะ ออกบทวิเคราะห์ในหัวข้อเศรษฐกิจโลกเข้าสู่ภาวะถดถอย ซึ่งเขาก็มองว่าเศรษฐกิจไทยในปีนี้นะคะ น่าจะหดตัวอยู่ที่ สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งดีกว่าที่ ไอ เอ็ม เอฟ ประมาณการไว้ที่หดตัว หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จากมาตรการทางการคลังและมาตรการทางการเงินกว่า หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านบาท รวมถึงสัดส่วนหนี้สาธารณะต่อ จี ดี พี ของไทยนั้นที่ยังไม่สูงมากนัก ทำให้เขานะคะก็คาดการณ์ว่าจะเห็นมาตรการคลังอื่นๆ เข้ามาช่วยประคองเศรษฐกิจเพิ่มเติมหากสถานการณ์การแพร่ระบาดยังคงลากยาวต่อไปค่ะ ขณะที่ ไอ เอ็ม เอฟ นะคะก็คาดการณ์เศรษฐกิจโลกนะคะถดถอยครั้งนี้ ถือว่าเป็น The Great Lockdown จากรายงาน World Economic Outlook ของ ไอ เอ็ม เอฟ เมื่อวันที่ สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมา ได้ประเมินว่าเศรษฐกิจโลกของปีนี้นะคะได้เข้าสู่ภาวะถดถอย โดยคาดว่าจะหดตัวราว สามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเปรียบกับประมาณการเดิมที่คาดว่าจะขยายตัว สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งนับว่าเลวร้ายกว่าช่วงวิกฤตการเงินโลกในปี สองพันแปด ถึง สองพันเก้า ก่อนที่เศรษฐกิจโลกนั้นจะกลับมาขยายตัวได้ดีนะคะ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ระดับ ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ จากการฟื้นตัวของเศรษฐกิจและฐานที่ต่ำของปีนี้ ขณะที่ผลผลิตของโลกในปี สองพันยี่สิบ จนถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็คาดว่าจะลดลงจากประมาณการเดิมถึง เก้า ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐกันเลยทีเดียวค่ะ ทางนี้นะคะ เศรษฐกิจโลกปีนี้ก็ดูเหมือนจะตกต่ำสุดนับตั้งแต่ The Great Depression ในปี หนึ่งเก้าสามศูนย์ นะคะ กล่าวก็คือวิกฤตโรคระบาดโควิด สิบเก้า ครั้งนี้อาจจะเรียกได้ว่า The Great Lockdown ที่สะท้อนมาจากมาตรการจำกัดพื้นที่ในแต่ละภูมิภาคทั่วโลก เพื่อเป็นการชะลอการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสโคโรนานั่นเองค่ะ
ค่ะ ทีนี้เรามาต่อกันที่บริษัทจดทะเบียนกันบ้างนะคะ ว่ามาเริ่มกันที่บริษัทที่ไม่ได้รับผลกระทบการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า กันก่อนเลยค่ะ อย่างโอสถสภาค่ะ หรือว่า โอ เอส พี ก็วางเป้าปี หกสาม กำไรและรายได้โตเป็นตัวเลขสองหลัก ออก สองถึงสี่ ผลิตภัณฑ์ใหม่ทั้งกลุ่มเครื่องดื่มและของใช้ส่วนบุคคลบริษัทโอสถสภาจำกัดมหาชนหรือ โอ เอส พี เปิดเผยว่าเป้าหมายการดำเนินงานปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ท่ามกลางความท้าทายของภาพรวมเศรษฐกิจในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ว่าบริษัทยังคงมุ่งมั่นที่จะเดินหน้าดำเนินการธุรกิจตามเป้าหมายที่วางไว้อย่างต่อเนื่อง โดยตั้งเป้าอัตราการเติบโตเป็นตัวเลขสองหลักทั้งรายได้และผลกำไรผ่านการเพิ่มกำลังการผลิตของผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มในครึ่งปีหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามทั้งนี้บริษัทให้ความสำคัญในการพัฒนาด้านนวัตกรรม ตั้งเป้า สองถึงสี่ ผลิตภัณฑ์ใหม่ในแต่ละกลุ่มผลิตภัณฑ์เครื่องดื่ม และกลุ่มผลิตภัณฑ์ของใช้ส่วนบุคคล โดยกลุ่มผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มบำรุงกำลังภายในประเทศ ส่วนการเติบโตของกลุ่มผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มฟังก์ชันนันริง มาจากการขยายการจำหน่ายของเครื่องดื่มซีวิต สร้างรากฐานที่สำคัญในฐานะผู้นำตลาดผ่านผลิตภัณฑ์ในรูปแบบใหม่ และเพิ่มคุณประโยชน์ต่อสุขภาพสำหรับกลุ่มผลิตภัณฑ์ของใช้ส่วนตัวส่วนบุคคล ก็ยังคงเติบโตต่อเนื่องค่ะ ผ่านตราสินค้าหลักอย่าง Baby My และ ทเวล Plus ที่สร้างความแข็งแกร่งในตราสินค้า และส่งมอบผลิตภัณฑ์ที่มีนวัตกรรมตอบโจทย์ทั้งด้านคุณประโยชน์และรูปแบบใหม่ให้กับกลุ่มลูกค้า พร้อมกันนี้บริษัทยังคงขยายความเป็นผู้นำตลาดไปสู่ภูมิภาค เน้นการสร้างความแข็งแกร่งในตลาดอาเซียน โดยเฉพาะตลาดเมียนมาและเวียดนามสำหรับตลาดเมียนมาบริษัทก็ยังคงสร้างความแข็งแกร่งของตราสารสิ้น อย่างเช่นช้าค่ะและ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ให้เข้าถึงกลุ่มผู้บริโภคมากขึ้น นอกจากนี้โรงงานผลิตเครื่องดื่มแห่งใหม่ในเมียนมาจะช่วยเพิ่มความคล่องตัวด้านการผลิตเพื่อรองรับโอกาสทางการตลาดที่ขยายตัวขึ้น และรับรู้อัตรากำไรจากการผลิตเพิ่มขึ้นสำหรับเวียดนามที่เป็นอีกตลาดสำคัญในอาเซียน โอสถสภามองว่าเป็นศักยภาพการเติบโตจากประชากรที่มีจำนวนมาก อัตราการจับจ่ายของผู้บริโภคที่สูง และอัตราการเติบโตของตลาดที่แข็งแกร่งค่ะ
ค่ะ ส่วน Arrow เขาก็คาดว่าผลงานไตรมาสหนึ่งปีนี้ก็เข้าเป้าเข้าเป้าตามแผนค่ะ หลังราคาวัตถุดิบลดลงค่ะ
ค่ะ
หนุนยอดขายไม่ตกนั่นเองค่ะ นายธานินทร์ตันประวัติกรรมการผู้จัดการบริษัท Arrow Syndicate จำกัดมหาชนหรือว่า Arrow เปิดเผยมาค่ะว่า บริษัทนั้นประเมินผลประกอบการไตรมาสหนึ่งปีนี้นะคะ ยังคงทำได้ตามแผนที่บริษัทคาดการไว้ ซึ่งก็เชื่อว่าภาพรวมผลประกอบการนั้นยังเติบโตเมื่อเทียบกับไตรมาสที่ผ่านมา เนื่องจากว่าราคาวัตถุดิบนะคะมีการปรับตัวลดลง ซึ่งเขาก็ใช้เหล็กนะคะ ซึ่งเป็นต้นทุนหลักของบริษัทถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ปรับตัวลดลงอย่างมาก ขณะที่ยอดขายของบริษัทนะคะยังไม่มีตกค่ะ
ค่ะ
แม้จะมีสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ที่แพร่ระบาดก็ตาม ขณะที่บริษัทนะคะก็ยังไม่มีการปรับแผนธุรกิจแต่อย่างใดค่ะ โดยยังคงแผนการเติบโตของปีนี้ทั้งการรักษาฐานกำไร และก็รายได้ให้เติบโตเมื่อเทียบกับปีก่อนที่มีกำไรอยู่ที่ สองร้อยห้าจุดสี่เจ็ด ล้านบาท และมีรายได้อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ดจุดสองสาม ล้านบาท ซึ่งปัจจุบันนะคะบริษัทก็มีงานในมือหรือว่าแบ็คลอกอยู่ที่มากกว่า หนึ่งพัน ล้านบาทค่ะ นอกจากนี้เขาก็ยังคงมุ่งเน้นการหางานเข้ามาเพิ่มเติมใหม่อย่างต่อเนื่องเช่นกัน ขณะที่นะคะบริษัทนั้นยังได้รับปัจจัยสนับสนุนจากราคาวัตถุดิบที่ปรับตัวลดลง รวมทั้งบริษัทเมคาเอสจำกัด ซึ่งเป็นบริษัทย่อยของบริษัทนั้น คาดว่าจะมีผลการดำเนินงานปรับตัวดีขึ้น หลังจากปีที่ผ่านมาแล้วบริษัทย่อยดังกล่าวมีผลประกอบการที่ขาดทุนสุทธิ ส่วนค่าเงินบาทที่อ่อนค่าก็อาจจะทำให้มาร์จิ้นของบริษัทเบาบางลงบ้าง แต่ก็เชื่อว่าหากเงินบาทไม่หลุดที่ สามสิบ สามสิบสาม บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ ก็ไม่ส่งผลกระทบต่อบริษัทมากนักเท่าไหร่ค่ะ ซึ่งนายธนินทร์ก็กล่าวเพิ่มเติมนะคะว่าการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่หรือว่าโควิด สิบเก้า ที่ลุกลามไปทั่วโลกซึ่งส่งผลกระทบต่อภาวะเศรษฐกิจไทยและเศรษฐกิจทั่วโลกนั้น โดยในส่วนของบริษัทประเมินว่าได้รับผลกระทบไม่มากนักค่ะ เนื่องจากว่าโครงสร้างรายได้ของบริษัทจะมาจากงานระบบ ซึ่งประกอบด้วยงานระบบท่อในงานระบบไฟฟ้าของโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นงานรถไฟฟ้า งานรถไฟฟ้ารางคู่ งานท่อร้อยสายไฟใต้ดิน ซึ่งเป็นสัดส่วนรายได้ของบริษัทประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งยังไม่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า แต่ว่าบริษัทก็ห่วงในแง่ของผลกระทบที่จะเกิดขึ้นในภาพรวมมากกว่านะคะ ทั้งผลกระทบต่อภาพรวมเศรษฐกิจโลก และก็เศรษฐกิจในไทยหากโควิด สิบเก้า ยังคงยืดเยื้อไปถึงสิ้นปีนี้ค่ะ
ค่ะ นอกจากนี้เรามาดูในส่วนของ ที ที ซี แอล ค่ะ ที่มั่นใจรายได้ปี หกสาม โตกว่าปีก่อนที่ทำได้ หนึ่งจุดหนึ่งหก หมื่นล้านบาท หลังตุนแบ็กลอกในมือ เก้าจุดหก พันล้านบาท ระบุโควิด สิบเก้า กระทบไม่มาก นายบุญยกฤษเสาวันค่ะ ผู้จัดการฝ่ายนักลงทุนสัมพันธ์บริษัท ที ที ซี แอล จำกัดมหาชน หรือ ที ที ซี แอล เปิดเผยว่าบริษัทมั่นใจว่ารายได้ปี สองพั ห้าร้อยหกสิบสาม จะเติบโตต่อเนื่องจากปีก่อนที่ทำได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสามจุดแปดศูนย์ ล้านบาท เนื่องจากบริษัทมีงานในมือหรือแบ็คล็อกมูลค่ากว่า เก้าพันหกร้อย ล้านบาท ซึ่งจะรับรู้เป็นรายได้ในปีนี้ประมาณ ห้าพัน ล้านบาท ส่วนที่เหลือทยอยรับรู้ในปีถัดไป ขณะที่บริษัทประเมินว่าการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด สิบเก้า จะไม่ส่งผลกระทบต่อการก่อสร้างเพื่อส่งมอบงานให้แก่ลูกค้าแต่อย่างใด หลังโครงการที่บริษัทได้รับส่วนใหญ่อยู่ในพื้นที่เขตนิคมอุตสาหกรรม รวมทั้งบริษัทยังมีการได้เตรียมที่พักสำหรับพนักงานไว้ในพื้นที่ก่อสร้าง ซึ่งถือเป็นพื้นที่ปิดเพื่อตัดปัญหาการเดินทางไปมา พร้อมทั้งมีการตรวจสุขภาพพนักงานทุกรายเป็นประจำอย่างไรก็ตามค่ะถึงแม้ว่ามีการแพร่ระบาดของไวรัสจะไม่สร้างความวิตกกังวลให้แก่บริษัท แต่ยังมีปัจจัยเรื่องของราคาน้ำมันที่ปรับตัวลดลง ซึ่งส่งผลให้กลุ่มธุรกิจปิโตรเคมี หรือกลุ่มโรงกลั่น ซึ่งถือว่าเป็นอีกกลุ่มลูกค้าหลักของบริษัท อาจจะมีการชะลอการลงทุนออกไปบ้าง เพื่อรอดูทิศทางของราคาน้ำมันว่าจะคุ้มค่าแก่การขยายกำลังการผลิตหรือไม่ พร้อมกันนี้บริษัทยังอยู่ระหว่างรองานประมูลใหม่ทั้งในประเทศและต่างประเทศ มูลค่ารวมกว่า ห้าหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาท โดยบริษัทคาดหวังที่จะได้งานประมาณ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท หรือคิดเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่างานทั้งหมด ซึ่งต้นปีที่ผ่านมาบริษัทได้รับงานมาแล้ว สอง โครงการค่ะ มูลค่ารวม สองพัน ล้านบาท ทั้งนี้บริษัทก็ยอมรับว่าจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัส ส่งผลให้งานประมูลบางโครงการเกิดความล่าช้าออกไป แต่ยังไม่มีโครงการใดที่ยกเลิกการประมูลในขณะนี้ ขณะเดียวกันบริษัทยังมีโครงการที่ร่วมประมูลกับโซจิแซด คอร์ปอเรชั่น ซึ่งเป็นผู้ถือหุ้นอันดับอันดับหนึ่งของบริษัทค่ะ โดยเป็นโครงการโรงปุ๋ยในประเทศเติร์กเมนิสถาน มูลค่าโครงการ สองร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ หรือคิดเป็น เจ็ดพันห้าร้อย ล้านบาท ซึ่งบริษัทได้ทำการยื่นซองประมูลไปตั้งแต่ปีที่ผ่านมา และบริษัทค่อนข้างมีความมั่นใจว่าจะได้รับโครงการดังกล่าวช่วงไตรมาสที่สามปีหกสาม เนื่องจากว่าในเดือนพฤศจิกายนปีที่ผ่านมา บริษัทได้มีการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือหรือ เอ็ม โอ ยู กับเจ้าของโครงการเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้านความคืบหน้าการลงทุนโรงไฟฟ้าอัลฮอนเฟสสอง กำลังการผลิต สามร้อยแปดสิบแปด เมกะวัตต์ มูลค่าการลงทุน หกร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ หรือคิดเป็นเกือบ สองหมื่น ล้านบาท โดยขณะนี้บริษัทอยู่ระหว่างรอสัญญาซื้อขายไฟฟ้าหรือ พี พี เอ จากกระทรวงไฟฟ้าพม่า ซึ่งปัจจุบันค่ะบริษัทยังถือสัดส่วนการลงทุนอยู่ทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าหากมีการเซ็น พี พี เอ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว บริษัทมีแผนที่จะขายสัดส่วนการถือหุ้นออกไป หกสิบเปอร์เซ็นต์ ให้แก่พาร์ทเนอร์ประเทศญี่ปุ่นค่ะ
ค่ะ ทีนี้เรามาต่อกันที่บริษัทที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า กันบ้างค่ะ โดย ที เอฟจี
ค่ะ
นะคะ เขาก็หันเป้ารายได้ปีนี้นะคะ เหลือโตเพียง ห้าถึงแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น จากเดิมที่ตั้งเป้าโต สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หลังโควิด สิบเก้า พ่นพิษแล้วก็ส่งออกไก่ชะลอค่ะ โดยนายเพชรนันทวิสัยรองประธานสายงานฟาร์มและพัฒนาคุณภาพบริษัทไทยฟู้ดกรุ๊ปจำกัดมหาชนหรือ ที เอฟ จี เปิดเผยมาค่ะว่า บริษัทปรับเป้ารายได้ปีนี้นะคะ เหลือเติบโต ห้าถึ ถึงแปดเปอร์เซ็นต์ จากเดิมตั้งเป้าเติบโตที่ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หลังการส่งออกไก่ชะลอตัวจากผลกระทบการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ค่ะ ซึ่งนายเพชรนะคะก็ได้กล่าวว่าบริษัทนั้นได้รับผลกระทบบ้างในเรื่องของยอดขายที่ลดลง แต่ในภาพรวมของบริษัทก็ยังเป็นไปได้ดีค่ะ ส่วนที่กระทบหลักๆก็จะเป็นเรื่องของการส่งออกไก่ โดยเฉพาะตลาดยุโรปเป็นหลัก เพราะว่าไก่ตอนนี้นะคะมี demand supply ยังคง balance กันอยู่ แล้วก็พึ่งตลาดส่งออกเป็นส่วนใหญ่ พอเกิดเรื่องแล้วนะคะ ในส่วนของการส่งออกก็เลยมีปัญหา ส่วนธุรกิจหมูก็เลยบอกเลยค่ะว่าตอนนี้ถือถือว่าดีมากค่ะ เพราะว่า supply มันขาดไปตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว ถึงแม้ว่าจะมีโควิดกระทบ แต่ว่าราคาหมูก็ถือว่ายังดีอยู่ค่ะสำหรับปีนี้นะคะ บริษัทก็มีแผนขยายกำลังการผลิตในส่วนของฟาร์มสุกร โรงอาหารสัตว์ และโรงงานแปรรูปสุกร คาดว่าจะเพิ่มกำลังการผลิตอีกประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ โดยแผนการขยายสุกรนะคะ จะเป็นแบบระยะยาวในช่วงระยะเวลา สาม ปี ซึ่งปัจจุบันนะคะ บริษัทนั้นมีกำลังการผลิตเนื้อไก่ดิบอยู่ที่ สี่แสน ตันต่อปี ไก่สุกอยู่ที่ ห้าพัน ตันต่อปี และเนื้อหมูอยู่ที่ หนึ่งแสน ตันต่อปีค่ะ ทั้งนี้นะคะ บริษัทจะเน้นขยายเนื้อไก่แล้วก็เนื้อหมูปรุงสุก เนื่องจากว่ามีมาร์จิ้นสูงและสามารถช่วยลดความผันผวนจากราคาเนื้อไก่แล้วก็หมูดิบได้เป็นอย่างดีนั่นเองค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะ ในปีนี้นะคะ บริษัทได้ปรับลดงบลงทุนในปีนี้เหลือไม่เกิน สองพัน ล้านบาท จากเดิมที่วางไว้ที่ สองพัน ถึง สามพัน ล้านบาท เพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ในปัจจุบัน ขณะที่แนวโน้มผลประกอบการไตรมาสหนึ่งของปีนี้ก็คาดว่าจะยังคงดีอยู่ค่ะ หลังราคาหมูนะคะ เริ่มปรับตัวดีขึ้น ประกอบกับการส่งออกสินค้าไปยังประเทศจีนนั้นเริ่มกลับมาฟื้นตัวบ้างแล้ว หลังจากที่ช่วงเดือนมกราคมและเดือนกุมภาพันธ์นะคะ มีการชะลอตัวจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งเป็นช่วงที่จีนนั้นได้รับผลกระทบรุนแรงมากที่สุดส่วนในไตรมาสสองปีนี้นะคะ บริษัทก็คาดว่าจะเป็นไตรมาสที่บริษัทนั้นได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า มากที่สุดค่ะ หลังช่วงปลายเดือนมีนาคมแล้วก็เมษายนการส่งออกสินค้าไปยังยุโรปชะลอตัวค่อนข้างมากนั่นเองค่ะ
และก็อีกหนึ่งบริษัทที่ได้รับผลกระทบนะคะ อย่าง อี ซี เอฟ ก็ประเมินไตรมาสที่หนึ่งปี หกสาม ธุรกิจเฟอร์นิเจอร์ในประเทศชะลอเล็กน้อย ตลาดส่งออกโต มินบูเฟสสอง ก่อสร้างไตรมาสที่สองปี หกสาม นายอารักษ์สุขสวัสดิ์ กรรมการผู้จัดการบริษัท East Coast Furnitech จำกัดมหาชนหรือ อี ซี เอฟ เปิดเผยว่าแนวโน้มธุรกิจช่วงไตรมาสที่หนึ่งปี หกสาม ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ธุรกิจเฟอร์นิเจอร์ตลาดในประเทศได้รับผลกระทบระยะสั้นจากกลุ่มลูกค้า Modern Trade ที่ต้องปิดสาขาชั่วคราวตามคำสั่งของรัฐการปรับกลยุทธ์ของบริษัทในขณะนี้คือพัฒนารูปแบบสินค้าเฟอร์นิเจอร์เพื่อเพิ่มฟังก์ชันการใช้งานให้มากขึ้น อาทิการเพิ่มปลั๊กไฟหรือช่องเสียบ ยู เอส บี สำหรับโต๊ะรับประทานอาหาร โต๊ะประชุม ชั้นวางแบบฝังลำโพงเป็นต้น เพื่อให้สอดรับกับความต้องการของลูกค้าที่มีความจำเป็นต้องอยู่บ้านและทำงานจากที่บ้านหรือ work from home มากขึ้นรวมถึงการเพิ่มจำนวนสินค้าเพื่อเสนอขายผ่านช่องทางออนไลน์และร้านค้าปลีกทั่วประเทศให้มากขึ้นจากเดิม ซึ่งเป็นโอกาสที่ประชาชนจะใช้เวลาอยู่บ้านเพื่อสั่งสินค้าออนไลน์แทนการออกไปจับจ่ายใช้สอยนอกบ้าน ซึ่งช่วงที่ผ่านมาแนวโน้มยอดจำหน่ายสินค้าผ่านช่องทางออนไลน์ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นค่ะ ด้านตลาดต่างประเทศก็ยังคงเติบโตต่อเนื่อง โดยเฉพาะกลุ่มลูกค้าในประเทศญี่ปุ่น ปัจจุบันบริษัทไม่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า แต่อย่างใด และยังนับเป็นโอกาสที่กลุ่มลูกค้าต่างประเทศเริ่มตระหนักถึงการลดการพึ่งพาโรงงานผู้ผลิตเฟอร์นิเจอร์เพียงรายใดรายหนึ่งทั้งนี้กลุ่มลูกค้าที่มีการสั่งการผลิตในประเทศมาเลเซียและเวียดนาม ซึ่งเป็นคู่แข่งที่สำคัญของไทย เริ่มมีการติดต่อเข้ามาเพื่อขอให้เสนอราคาสินค้ามากขึ้น ซึ่งหากการเจรจาซื้อขายเป็นผลสำเร็จ ก็จะช่วยเปิดโอกาสให้บริษัทมีลูกค้ารายใหญ่จากต่างประเทศ ส่วนธุรกิจพลังงานทดแทนที่มีแนวโน้มดีขึ้น เนื่องจากเริ่มรับรู้รายได้ในเชิงพาณิชย์แล้ว โดยในปีนี้คาดว่าจะได้เห็นการรับรู้ส่วนแบ่งกำไรมากขึ้น ซึ่งที่ผ่านมาก็มีการรับรู้รายได้จากโรงไฟฟ้าพลังงานชีวมวลภาคใต้ ขนาด เจ็ดจุดห้า เมกะวัตต์ ขณะที่โรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ขนาด สองร้อยยี่สิบ เมกะวัตต์ที่มินบูประเทศเมียนมา ในช่วงเริ่มต้นแรกของการวางจำหน่ายไฟฟ้าเชิงพาณิชย์ของเฟสที่หนึ่ง ขนาด ห้าสิบ เมกะวัตต์ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สามารถรับรู้รายได้ค่าไฟฟ้าโดยเฉลี่ยมากกว่า ยี่สิบ ล้านบาทต่อเดือนค่ะ ซึ่งในส่วนการลงทุนในโครงการโรงไฟฟ้าเมียนมา บริษัทมีสัดส่วนการถือหุ้นร้อยละยี่สิบ ซึ่งจะรับรู้ส่วนแบ่งกำไรเข้ามาที่งบการเงิน ทั้งนี้บริษัทก็มีแผนที่จะเริ่มก่อสร้างเฟสสอง ภายในไตรมาสที่สองนี้ อีกทั้งจะเน้นการบริหารจัดการเพื่อให้สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้เพิ่มขึ้นจากเดิม ซึ่งหากครบทั้งสี่เฟส บริษัทคาดจะรับรู้ส่วนแบ่งกำไรอย่างน้อยไม่ต่ำกว่า แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ล้านบาทต่อปีค่ะ
ค่ะ ทีนี้เรามาปิดท้ายกันที่ข่าวลือกันบ้างดีกว่าค่ะ ซึ่งสัปดาห์นี้นะคะ ก็มีข่าวลือเรื่องการเพิ่มทุนในการบินไทยออกมา แล้วก็มีชื่อ เอ โอ ที กับปตท.เข้าไปเอี่ยวด้วย งานนี้นะคะ ทั้งสองบริษัทก็ออกมาปฏิเสธพร้อมกับชี้แจงเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ โดยเอ
ค่ะ
โอ ที แล้วก็ พี ที ที นะคะ ยันไม่มีแผนเพิ่มทุนในไทย หลังมีชื่อเอี่ยวสนใจร่วมเพิ่มทุนค่ะโดยนางสาวชนาลัยฉายากุลเลขานุการบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนหรือ เอ โอ ที เปิดเผยมาค่ะว่าตามที่ปรากฏข่าวในหนังสือพิมพ์ฉบับประจำวันที่ สิบสาม เมษายนที่ผ่านมา ว่าขณะนี้นะคะมีหน่วยงานรัฐวิสาหกิจหลายหน่วยงานที่สนใจจะเข้าร่วมเพิ่มทุนในบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนหรือว่าไทย โดยปรากฏชื่อของบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนด้วยนั้น ทั้งนี้นะคะ ทท.ยืนยันค่ะว่ายังไม่มีแผนที่จะเข้าเพิ่มทุนในบริษัทการบินไทยแต่อย่างใดส่วนนายชาญศิลป์ตีนุชกรนะคะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร และกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปตท.จำกัดมหาชนหรือว่า พี ที ที เปิดเผยมาค่ะว่า ปตท.ขอเรียนชี้แจงค่ะว่า ปตท.นั้นไม่มีนโยบายลงทุนในบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน รวมถึงการเข้าลงทุนซื้อหน่วยธุรกิจเช่น ธุรกิจอาหารของบริษัทการบินไทย เนื่องจากว่าไม่อยู่ในแผนธุรกิจและแผนการลงทุนของปตท.รวมทั้งธุรกิจการบินไทยนะคะ เป็นธุรกิจที่ปตท.นั้นไม่มีความชำนาญแต่อย่างใดนั่นเองค่ะ ค่ะ ก็ถือว่าข่าวลือก็ใครใครก็ไม่รู้นะคะ เอามาลือกันได้
อืม
ปตท.กับ เอ โอ ที เอ โอ ที ยังถือว่า เป็นเรื่องที่แบบว่า เอ๊ะ อาจจะเป็นไปได้ แต่ปตท.นี่ถือว่าไม่
ค่ะ
ไม่น่าเกี่ยวเอามาเอี่ยวกันได้ยังไง นี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ คุณปาโกะคะ
ใช่เพราะเหมือนจะดำเนินธุรกิจกันคนละเส้นทางเลยนะคะ
ใช่ค่ะ คุณผู้ชมคะ ค่ะ และนี่ก็คือข่าวสารทั้งในประเทศรวมถึงบริษัทจดทะเบียนนะคะ ที่เราทั้งสองคนนำมาฝากคุณผู้ชมภายในสัปดาห์นี้ค่ะ หากคุณผู้ชมหรือว่านักลงทุนท่านใดนะคะ ที่ต้องการติดตามข่าวสารของเราเพิ่มเติม ก็สามารถติดตามกันต่อได้ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE ดอท คอม ค่ะ
ค่ะ หรือว่าจะเป็นช่องทางโซเชียลมีเดียอย่าง Facebook Instagram Twitter Telegram รวมถึง ไลน์ Square ค่ะ รวมทั้งรับชมย้อนหลังในที่ YouTube Channel ค่ะ
ค่ะ และในวันนี้ก็ได้หมดเวลาลงแล้วค่ะ กลับมาพบกับพวกเราสองคนได้ใหม่ในรายการข่าวเด็ดสุดสัปดาห์ประจำทุกๆวันศุกร์เวลา สิบแปดนาฬิกา สำหรับวันนี้พวกเราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ